สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเปิดเสียงนะครับ วิธีการอัดหน้าจอให้มีเสียงนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าอัดหน้าจอมันก็มีเสียงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้า Oppo F7 กับ F9 เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ซึ่งหลายๆคนไม่รู้ว่ามันจะต้องเข้าไป ตั้งค่านะครับ แอปของระบบก่อนนะครับ เวลาอัดหน้าจอมันถึงจะมีเสียงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พาทุกคนไปทำกันนะครับ ก่อนอื่นทุกคนเข้าไปที่ Setting ครับผม โอเค เลื่อนมาให้สุดครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ครับ แอปของระบบตรงนี้นะ โอเค พอกดเข้ามาจะถึงหน้านี้ครับทุกคนทุกคนเลื่อนลงมาอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าจะเขียนว่าการบันทึกหน้าจอตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนจิ้มไปเลย โอเคพอถึงหน้านี้เครื่องที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยทุกคนมันจะไม่เปิดตรงนี้นะครับ เสียงนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาเปิดนะ เพราะว่าแรกๆผมก็เป็นเหมือนกันว่าไม่ทำไมไม่มีเสียง แล้วผมก็ได้ไปอ่านคู่มือการใช้นะครับวิธีใช้แล้วเขาก็บอกว่าให้ต้องมาเปิดเสียงนะครับลำดับต่อมาครับ คือความละเอียดของวิดีโอนะครับ ตรงนี้คือความละเอียดคมชัดของภาพนะ ให้ทุกคนปรับไปที่สูง เพื่อที่เวลาที่เราอัดวิดีโอมันจะได้เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ การแตะหน้าจอเพื่ออัดตรงนี้ก็ต้องเปิดนะครับ มันจะได้เปิดเมนู ฟังก์ชันในการเปิดปิดได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็กล้องหน้าสำหรับใครที่จะเปิดให้เปิดตรงนี้ได้นะ แต่สำหรับผมณที่นี้ผมจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่า ผมจะเวลาผมอัดคลิปแล้วผมไม่ค่อยเปิดใบหน้านะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีทริป อะไรที่อยากจะให้ผมทำหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ย สามารถเมมไว้ได้ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ทำคลิปให้ทุกคนแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ